ใครโดนสวน10,000นะใครโดนสวน10,000นะ
1 2 9 3
พัน10,000ไง10,000เหมือนกัน
เอาแล้วถ้าจังหวะเทรดแล้ว
ครับ
ก็โดนครับก็โดนเพราะว่าเทรดมันแก้ได้เทรดมันแก้ได้ครับ
บอส
แล้วไอ้แกงนี้มันเสกปะวะมาเยอะชิบหาย
เอ้ยกูบิดดีกว่า
เฮ้ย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 
มาซื้อรถยัง
นี่ครับ
นี่ครับ
เรียบร้อย
ได้ยังครับเนี่ย นี่เป็นคันยังเนี่ย
ถ้า
ลุงรู้สึก
อยากรีบอีกก็เหลือแค่2 อัน
ไปนะ
เดี๋ยวไปส่งล้อต่อ
เออ แต่หาเสกกล่องจูไม่ได้ว่ะโบตอนนี้มีปะ
ภาพพี่
เดี๋ยวเขาเอาเฟรม
ไม่เรามีเศษ
เสกกันขอบตาดำอะ
เฟรมอะไรวะเศษไหมหรือไม่มีเลย
เอาเธอเปิดได้เฟรมไหมเหรอ
3 ล้านก็ได้หรอ48อ่ะ
เปิดได้โค้ง
ไม่ต่างกันเลย
ก็ใช่ก็โค้งก็คือเฟรมไง
ลุงก็ตีเองดิลุงจะเอาอะไรอะผมมี ทอง copper ให้แต่ลุง
ไอ้หม่องติดใจสีเขียวเหรอไอ้หม่อง
เดี๋ยวกูไม่อยากเท่าไหร่
อย่างละ100หมดเลยมั้ง
เรารักแฟนเนี่ยรักแฟนบอส
แล้วลุงมีตังค์ยังอ่ะ
พี่โรนไปคุยไม้หรือเปล่าคุยว่า ไม้สาม
ไม่ถึงรักแฟนบอส
คุยอาวุธก่อนนะ พี่เขาว่าไงบ้างอาวุธพี่เราเล่นไง
6 6 6บอกเขาแล้ว6 6 6 6
ใช่ไหม
อ้าว
ก็เล่นไป6ทำไมอ่ะ
โบกูกลัวว่ะ
ก็คือถ้าแพ้ชนะเราได้นะใช่ไหม
เราแพ้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวดิไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราแพ้
เอา
ก็เหมือนที่เล่นกับอูซี่ไง
แล้วเขาปากรัวแล้วเรามารัวแล้วเดี๋ยวเราแพ้
7 คนครับพี่7 คน7 คน
แล้วเดี๋ยว
ก็6 คนไปไหม
เรา6ไปเรา6ไปเรา6
ก็คือเราได้
ไม่เขาคิดว่าถ้าเขาชนะเขาได้หรือเปล่า
เออ
เหี้ย
ไม่ได้คิด
ไม้ตัดหัวกันเอง
รู้ได้ไงเป็นหนูคิดดิ
คุยแล้ว
เอาคนแล้วก็ไม่เป็นไรอย่างนั้น
ก็อย่าแพ้แค่นั้นเอง
ไม้ไปเลย
คิดว่าจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เล่นแล้วอ่ะคืออะไรอ่ะถือไม้
ได้ให้พี่ถุงไปเปิดนะเดี๋ยวให้พี่ถุงไปเปิดก่อน
กูเล่นได้ไหมล่ะเนี่ย
เฮียดูอยาก
ไม้งั้น
กูเสียวอยู่
รอก่อน
มา
ดูอยากซ้อมเมื่อกี้ไอ้เฮียกูว่ากลัวอยู่
แรง
ไม่เป็นที่ดวงมึงหรือเปล่าไอ้สัตว์ นี่จะดวงสวยนี่เอง
น้อยใจแล้ว
มา
พี่ถุงไปพี่ถุงไปดิพี่ถุงไปดิลั่นดิพี่ถุงลั่นดิ
โดนสวนเมื่อกี้คาตาเลย
ไปเข้าแก๊ง
ไปเข้าแกงครับเข้าแกง
ถุงสามไอ้ถุงสามหัวเมื่อกี้
ดูในถุงก็โดนสวนในถุงก็โดนสวน <laughs> นี่มานี่มานี่เลยไอ้ถุงปรับอีก10,000ครับปรับอีก10,000นี่คนนี้โดนสวนเมื่อกี้ไอ้โบสวนเลย
เออจังหวะจะเอาบอสไปชุบ
ไม่เกี่ยวดิไม่เกี่ยวดิ
ไฟเมื่อกี้พี่
เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรไอ้เหี้ยมึงโดนสวนเมื่อกี้เขาบอกว่าโดนสวนไอ้สัตว์ไม่ถูกไอ้ดอก
เลย
ไอ้หนุ่มอยู่ปะเนี่ย
ไม่เกี่ยว
ฮัลโหล is me
ว่า
ว่าจ่ายในนี้ได้ไหมอยู่ต้องเมืองบนอ่ะขับกลับมาช้ารถโลอ่ะ
มาดิ
มาดิกระเป๋าอะไร เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนตายวง1039มีมัดนะ
จังหวะจะเอาบอสไปชุบแม่งมองศพพอดี
จังหวะรู้สึกผิดเหรอ
รู้สึกผิดไง
อันนี้บอสก็โดนสวนบอสโดนสวนนี่ถนนบอสโดนสวนบอสโดนสวนบอสโดนสวนอีก10,000
ไม่ใช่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 
นะครบนะกระท่อมกัญชาแล้วก็เงิน
บ้านแฟชั่นมีใครซื้อไหมในแก๊งอ่ะ
ไม่
50,000
ไม่ละหมื่นเนาะ
500 500
ขายข้างนอกละวัวไปขายข้างนอกไม่ได้
ไม่ได้ 30,000
ครับ
มากู
ครับ
ลูกโบไป30,000ให้กันให้ราคาดีกว่าเพื่อน
เออ
40,000
กูเก็บไว้ขายแล้ว
นอนกระเป๋านะ
ชื่อ
พี่หนนพี่
เฮ้ยบีเรามีแค่นี้เองเหรอ
อุ้ย
ไม่พี่คิวอีกคน
นี่โกออกข้างนอกอุ้มหน่อยดิอุ้มหน่อยดิ
ขาดอาเธอร์คนเดียวครับ
รีบอยู่กลุ่มไหน
พี่นนท์ทางนี้
อะไรเธอ
อยู่กลุ่มนางกลัวเขาออกไอ้ดอกแม่นางกลัว
อยู่เราขาดไหนวะเขาไปนอนแล้ว
ใครอยู่
ผมอยู่เลเบลนะพี่
เธอมีของในเธอมีพวกอันนี้ในตัว
เฮ้ยใครยังไม่ได้ถ่าย react ไอโบถ่าย react ก่อน
ไม่ได้ถ่ายเลยลง
แป๊บนึงแป๊บนึง
หลามด้วยหลามด้วย
เช็คแล้วใช่ไหมไปแล้วนะ
มีพวกโครงรถในตัวไหม
มี
อโนอีกอโน
เจอกัน